ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับกระแสการตอบรับที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ สำหรับละครสงครามสมรสค่ะ แอฟเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ คือมันไม่ใช่เรื่องของตัวเลขเรตติ้งเพียงอย่างเดียว แต่แอฟรู้สึกว่ามันสามารถสร้างอะไรในสังคม หมายถึงว่า เอ่อ ทำให้เกิดกระแสการที่หันกลับมาให้ความสำคัญกับ กับเรื่องคู่ เรื่องครอบครัว การให้ความสำคัญกับความใส่ใจกับเรื่องลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเห็นได้จากคอมเมนต์ หรือว่าคนที่ repost แท็กเข้ามา หรือว่าเพจต่างๆที่ ที่เอาไปเขียนต่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอฟเองยังติดตามทุกๆอาทิตย์ที่ on air หรือว่าพอ on air เสร็จแล้วเนี่ย คอมเมนต์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีหลายๆเพจเลยที่ ที่ไปขยายความต่อจาก จากเนื้อของละครนะคะ คือเพจต่างๆก็จะสะท้อนให้เห็นว่าเขาดูละครแล้ว แล้วเขาได้อะไร แล้ว แล้วบทความพวกเนี้ยมันก็กลับมาสอนเราเองอีกด้วย ขนาดแอฟเป็นคนเล่นเองก็ยังแบบบางบทความก็ เอ้ย ประทับใจจริงๆ คือ เอ่อ แอฟจำไม่ได้ มันจะมีบางบทความที่ออกมาเป็นแบบเรื่องของสมการ เอ่อ สมการครอบครัวต้องแบบนับว่าลูกอยู่ในสมการด้วยนะ อย่าเห็นว่าเขาเป็นเด็กเพียงอย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเอาเขาเข้ามาแบบให้เขาเข้าใจใน ในสถานการณ์ แล้วก็เนี่ย treat เขาเหมือนเขาเป็น เขาเป็นผู้ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การสื่อสาร การอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าอย่างน้อยเรื่องเนี้ยมันทำให้แบบเราได้ประโยชน์จริงๆ
ทีมงานย่อยเรื่องกฎหมายครอบครัวให้
ใช่มีเรื่องกฎหมาย
ใช
ให้ดู
ด้วย
่
เข้าใจ
ใช
ร่วมกัน่ได้ง่ายขึ้นด้วย
ค่ะก็
ให้พี่แอฟร้องเพลงให้ฟัง
ขอบคุณ ขอบคุณพี่ตรีที่ที่รับ
พี่แอฟร้องเพลง
ต้องร้องเพลงนะที่
เพลง
ร้องเพลงเออ
ลูกตีร้องพี่แอฟร้องได้ไหม
โอ้ย เดี๋ยวต้องให้ตรีมาติวก่อน <laughs> คืออันนี้มัน work มากๆเลยที่ ที่ตรีแรปอะค่ะ แอฟรู้สึกว่า เอ้ย ตอนถ่ายมันก็ เฮ้ย จริงเหรอ เอาเป็นเวอร์ชันแรปเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มัน แอฟรู้สึกว่ามัน มัน มัน มันแปลกใหม่ เอางี้ดีกว่า แต่พอเอาเข้าจริง เอ้ย ดี มันทำให้คนจำได้ แล้วก็เข้าใจง่าย เห็นภาพ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอฟรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ ณ วันนี้เราอาจจะยังไม่ต้องใช้จากกฎหมายเหล่านี้ แต่วันหนึ่งเราไม่รู้เลยว่าเราอาจจะต้องใช้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกดีใจแทนพี่สันเลยว่า เออ การนำเสนอการผลิตละครออกมาให้มันทั้งสนุกด้วยทั้งได้ประโยชน์ด้วย มันทำได้จริงๆนะ
อย่างบางซีนก็กลายเป็นไวรัลอย่างเช่นที่ตอนคุยกับลูกอะค่ะในเรื่องว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะฟ้องคุณพ่อแต่ว่าไม่ได้แปลว่าพ่อจะไม่รักหนูนะอะไรเงี้ยอันนี้คนแชร์เยอะมากพี่แอฟรู้สึกไงบ้างบางเรื่อง
ค่ะ ใช่ๆใช่ค่ะ รู้สึกเป็นสิ่งที่ ที่อยากนำเสนอมากๆ ตอนที่แอฟเห็นบท แอฟก็รู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันตรงกับที่เราเคยคิดและเราเคยทำค่ะ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็นสิ่งที่แอฟยึดมั่นมาตลอดว่าเรื่อง คอนฟลิกต์ ระหว่างผู้ใหญ่ด้วยกัน ไม่ ไม่ว่าจะกับใครทั้งนั้น แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับลูก เพราะฉะนั้นลูกเราต้องทำให้ลูกมั่นใจว่าเขาจะยังได้รับความรักและความหวังดีจาก จาก ค่ะ จากครอบครัวตลอด
ทุกคน
ไม่ว่า อ่า พูดตรงๆ คือจากคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะ เขา เขาต้องมั่นใจตรงนี้ ถึงแม้ว่าการใช้ชีวิตเขาอาจจะใช้เวลากับเราเพียงคนเดียว แต่อย่างน้อยเขาต้องอุ่นใจว่าเขายังได้รับความรักความมั่นคงจากคนเป็นพ่อด้วยเหมือนกัน
feedback ดีแบบนี้จะมีเพิ่มฉากอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เพิ่งปิดกล้องไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว <chuckles>
ปิดกล้อง คิวกี่คิวนะครับพี่แอฟทั้งหมด
อืม
สิบ
อ่า หกสิบ หกสิบ พอดีมั้งคะ
อืมแต่
มันตอบโจทย์มันตอบโจทย์พี่แอฟไหมคะเพราะว่าตอนที่รับเล่นเรื่องนี้พี่แอฟมีแนวทางว่า
ใช่
ต้องการสื่ออะไรอะไรเงี้ย
ใช่ อ๋อ ตอบ ตอบโจทย์ที่สุดเลยค่ะ แอฟถึง เอ่อ บอกว่าที่ ที่รอมาตลอดว่าจะรับละคร ถ้า ถ้าพูดตรงๆคือแนว แนว แนวละครแนว <chuckles> ผัวเมีย
เมีย
สามีภรรยา
เออผมเมียเมียมีเมีย
ผัวไม่มี
เออค่ะ
น้อย
คือเมียหลวงเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ได้อยากได้เฉพาะความบันเทิงอย่างเดียว แต่อยากได้ให้มันได้ข้อคิดและเกิดประโยชน์กับคนดูจริงๆ ซึ่งตอนที่คนยังไม่ได้ดูผลงานมันก็อาจจะฟังดูแบบมันจะเป็นไปได้หรอ หรือมัน มันจะแบบเป็นแค่คอนเซปต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เห็นภาพ
แต่พอเนี่ยตั้งแต่แอฟเห็นบทก็ ก็เชื่อมั่น แล้วมันทำให้เรา มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเมื่อเรา เรามีแนวคิดเดียวกันกับ กับตัวละครนะคะ แต่จะบอกว่าในเรื่องเดี๋ยวมันจะ <chuckles> ออกออกตัวก่อน
สปอยเหรอ
ออกตัวว่า
ออกตัวก่อน อย่าเพิ่งโมโหบัวบงกชนะคะ <laughs> ใน ในอีกไม่กี่ตอนข้างหน้าบัวก็จะเริ่มมีเป๋บ้าง ซึ่งแอฟว่าอันนี้มันก็เป็นชีวิตจริงมากๆว่าคนเราบางทีมันสู้ไปมันชนะไม่ได้ตลอด หรือว่าเขาอาจจะมีตัดสินใจถูกบ้างผิดบ้างพลาดบ้าง เนื่องจากว่าประสบการณ์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ความกดดันของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีช่วงที่บงกช
เป๋บ้าง
อาเป๋บ้างอะไรบ้างเนาะ
ออกตัวก่อนออกตัวก่อน
ออกตัวก่อน
แล้วจริงๆพี่แอฟเห็นด้วยกับการที่บัวทำอย่างนี้ไหมพอเราเล่นไป
ไอ ไอความเป๋นั่นนะคะ
ความเป๋เหรอไม่เห็นด้วย <laughs> ไม่ไม่เห็นด้วยแต่ว่าเข้าใจค่ะ
เลยไม่เห็นด้วยเลย
เข้าใจคือ คือเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวคนดูดูแล้วจะเก็ตนะคะว่า คือบังเอิญว่าเรา เราอยู่ตรงนี้เรา เราอยู่กับสื่อเยอะอะไรเงี้ย เราก็จะรู้ว่าควรจะ
จัดการยังไง
ระวังยังไงอะไรเงี้ย แต่บัวบงกชเขา เขา เขาไม่ได้อยู่หน้าสื่อตลอดเวลา เดี๋ยวเขาก็จะมีพลาดเรื่องสื่ออะไรประมาณเนี้ย
เอ้ย spoil นิดนึงเลยนะ
นิดนึงนิดนึง
วันวันจันทร์นี้รู้สึกว่าจะมีฉากที่แบบว่า
อืม
อ่า
อ่า วันจันทร์ วันจันทร์นี้จะยังเข้าใจบัวบงกชอยู่ค่ะ
<laughs> ก็ยังเป็นทีมบัวบงกชอยู่
โอ้ยวันวันจันทร์นี้ฝากด้วยค่ะ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วก็พี่คริสเขาทำคะแนนไป เพราะว่าเป็น
อ่ะ
เป็น
พยานฝั่งนี้ค่ะ
ครั้งที่พี่คริสเขาค่ะ เขาพูดแต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็น จะเป็นแอฟพูดละ ในมุมของเราว่า ว่าคนที่เสียสละชีวิตการทำงาน จริงๆบัวบงกชเป็น working woman มาก่อน แล้วก็ต้องเสียสละทุกอย่างเพื่อมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวเนี่ย จะต้องเจออะไรบ้าง อันนั้นคือในมุมที่เขาเล่ามาตลอด แต่อันนี้ก็จะเป็นมุมของแอฟที่แอฟเล่า ซึ่งมันจะมี insight อะไรที่แอฟเชื่อว่าคนที่เป็นคุณแม่และคุณแม่บ้านเนี่ยจะต้องดูแล้วตรงใจแน่นอนค่ะ
ค่ะตอนนี้ยกให้เป็นทีมเมียหลวงอีกแล้วทีมคุณบัวอีกแล้วรู้สึกไงบ้างคะแบบ
จริง <laughs>
เออไม่อยากใช้คำว่าเมียหลวงเลยอะคือมัน
เพราะว่ามันจะมีน้อยเนาะ
คือคือมันจริงๆมันคือแทนทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอ่ะเอาเมียหลวงมันก็ใช่นะคะแล้วก็ความเป็นความเป็นคุณแม่ความเป็นคุณภรรยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันแอฟว่าเนี้ยมันเป็นบัวบงกชเป็นตัวแทนของทุกๆบทบาทเลย
ค่ะเอาเอาเอาจริงๆน้องนนท์คุณได้ดูไหมคะเขาเขาว่าไงไหมเอ่ย
อย่างนั้น
อ่าต้องดูค่ะต้องดู
เออ มีหรือ
เขาว่าไงเขาเขาคอมเมนต์ยังไงเขาได้ดูแบบชื่นชมหรือไงไหมเอ่ย
หรือเขาตกใจในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน
เออ
อยากรู้
ใครถีบเหรอ
ใช่เปิดมากระถีบเลยอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะคือเขาก็คงดูเพราะว่าอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราแบบคุยปรึกษาอะไรเขามาตลอดเนี่ยมันมันเป็นยังไงแล้วแล้วจริงๆเราทำออกมาได้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตลอดการถ่ายทำตั้งแต่ต้นแอลก็ปรึกษาเขาตลอด
แล้วเป็นไปตามที่แบบเราตั้งใจไว้ไหม skill ที่เราแบบไปหลังจากไปปรึกษาเขาแล้วเราทำออกมาได้มันเป็นผลที่น่าพึงพอใจไหมพี่แอฟ
เป็ด
ก็ก็ตามที่ตามที่คุยกันบ้างหรือบางอย่างก็ได้เกินที่คาดหวังคือการทำงานกับพี่สันแล้วก็แล้วก็กับนักแสดงร่วมในในกองนี้นะคะในกองสงสงครามสมรสเนี่ยมันมักจะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นเสมอบางทีเราเราเตรียมประมาณนึงแต่พอไปอยู่หน้ากองแล้วพี่สันบรีฟแล้วอะไรมันแล้วก็พอเรามาเคมีมาเจอกันไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่เฉพาะแอฟกับตรีหรือแอฟกับพี่คริสหรือแม้กระทั่งแบบแอฟกับกับพี่แอนกับเป้ยอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นสดๆนะตรงนั้น
อ่ะ เคมีมหัศจรรย์เกิดขึ้น
ค่ะค่ะก็อันเนี้ยเลยทำให้มันเป็นความสนุกที่เพิ่มขึ้นอีก
ก็ติดตามได้ยาวๆเลย
ค่ะฝากด้วยนะคะรู้สึกว่าช่วงสงกรานต์เดี๋ยวจะได้ดูกันแบบ
มาราธอน
อ๋อมาราธอนเสาร์
มาราธอนค่ะ
เราดูตั้งแต่อันแรกเลย
อาทิตย์อ๋อ
อีพี แรก
แต่ว่า
ใช่ใช่
ที่จริงเขาตกใจไหมกับสิ่งที่เราทำเพราะว่าหลายคนมองว่าพี่แอฟไม่ค่อยได้ทำอย่างนี้
วัน
ใช่ทีเถิบ
หมายถึงที่
อย่างทีบอย่างแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
สู้ไฟเออ
ไม่ไม่ไม่ตกใจค่ะไม่ตกใจ
เขารู้ก่อนไหมเขารู้ก่อนไหมคะว่าพี่แอฟจะมีฉาก
ซีนแบบว่า
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้ค่ะว่าแบบเออวีคนี้มีซีนอะไรยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพอเป็นนักแสดงเหมือนกันมันก็ก็ไม่พ้นคุยกันเรื่องเรื่องงานใช่
เรื่องงาน
แปลว่ามีปรึกษาเขาตลอดใช่ไหมคะแบบว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นนักแสดงที่แอฟไว้ใจ
อืม
ครับ
อืม
ล่าสุดก็ก่อน
ค่ะก็เลยเรื่องปิดกล้องเออ
เขาก็เราบ่นว่าร้อนบิงซูก็มาถึงที่กองเลยใช่ไหมครับพี่แอฟ
บิงซูเออ
ไม่ได้ตั้งใจ
เอ้ยมันดีมันดีมากยังไงครับพี่แอฟบิงซูที่
เอ้ย
มันกินแล้วมันเย็นเลยไหมครับ
เขาส่งมาให้
คือไม่ได้ตั้ง
เย็นไปถึงใจเลยไหม
บิงซู
คือไม่ได้ตั้งใจบ่นเหรอครับหรือยังไง
ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าบ่นเป็นปกติ
แต่ว่าเราเซอร์ไพรส์ไหมคะพอแบบบิงซูมาถึงกองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เซอร์ไพรส์ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่เคยทำค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกค่ะ
เรียกว่าเรียกว่าเป็นของหวานจานโปรดเลยไหมครับพี่พี่แอฟขา
บิงซูเนี่ย
ใช่ ๆ ก็คือแอฟชอบขนมอยู่แล้วอะค่ะ แล้วช่วงนี้มันก็ร้อน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือที่แอฟ happy มากกว่าการที่แบบจะได้ทานเอง คือ คือให้ทั้งกองนะคะเราก็
ใช่ ทางกองได้กินหมด
เราก็รู้สึกว่า เออ ทุกคนเขาทำงานแล้ว วีก ที่ถ่ายเนี่ยมันก็แบบมันร้อนมาก
ค่ะ
ๆ มาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
อืมบ่นยังไงคะพี่แอฟบ่นยังไงเออบิงซูรสพุทธะถึงมาขนาดนั้น
นอกจากนอกอืม บ่นยังไงถึง
ไม่ได้บ่นหรอกจริง ๆ มันก็คืออ้อน
เออ
อ่า
อ๋อหนอ
พี่แอ
หนูอยาก
ฟ
อ้อนแนวไหน
รู้จริงๆเลยอ่ะ
เออ
อ่ะ
ว่ายังไง
ไม่ใช่ บ่นฟังดูแก่
อ๋
อ๋อ
ไม่ใช่
อก็คือออน
อ๋อน้องยังไงอะคะแม่
ออนยังไงครับเวลาที่ที่รถบิงซูมาเนี่ยพี่แอฟอ้อนยังไงเท่าที่เล่าได้
เท่าที่เราได้เท่าที่เราได้
อ๋อไม่มีอะไร ก็ ก็คือร้อน ก็คือร้อน
ก็แค่บอกว่าร้อนจัง
ก็ ก็มันคือความจริง
อ๋อ
เออค่ะก็เลยไปถึงวันเลี้ยงปิดกล้อง
วันเลี้ยงปิดกล้องอันนี้ก็พีคค่ะพี่
อันนี้ก็คือไวรัล ไปรับ
เออ แต่วันเลี้ยงปิดกล้องจริง ๆ ไม่ ก็ไม่ได้มีอะไร
อ่าแต่มีคนมาไปคุมไงคะ
อ๋อ ก็กระซิบกันนั่นแหละค่ะเออ
เขาบอก
เห็นเห็นเห็น
เขาบอกว่าต้องไปรับเพราะว่าคนขับรถไม่ว่าง
ใช่
ค่ะ
<laughs>
คือคนแซวแม่เป้ยว่าแบบเออแม่เป้ยประธานโมเมนต์น
ทำทำหน้าที่ได้ดีเออ
อ๋
ะ
เออเป็นสื่อมวลชนท่านหนึ่ง
อพี่พี่เป้ยถ่ายใช่ไหมพี่เป้ย่ถ่าย
ใช
ตอนนั้นเห็นไหมคะว่ามี
เดี๋ยวแอฟต้องเอาคืนพี่เป้ยละ
อ๋อ
ตอนนั้นแอบเห็นไหมคะว่าแบบเอ้ยพี่เป้ยแบบถ่าย
ไม่ ไม่ อืม ตอนนั้นนะ ตอนนั้นไม่ ไม่ได้รู้ค่ะว่าใครถ่ายอะไรบ้าง เพราะว่าตอนนั้นคือเราก็สนุกกันทุกคน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแอฟก็สนุกกับพี่เป้ย พี่แอน แล้วก็พี่ พี่แอนภรรยาพี่คริสอีก อะไรอย่างเงี้ย คือก็ คือรุ่นรุ่นเนี้ยเนาะ <laughs> ค่
จอยๆกันอยู่
จอยจอย
ะใช่ใช่ค่ะใช่
หลายคนแบบว่าเห็นแบบว่าไม่ไม่ค่อยเห็นไม่ไม่แอปแบบว่า
ปล่อยจอยขนาดนี้
moment ปล่อยจอยขนาดนี้
จริง ๆ ก็ ค่ะ
ก็
เออ
ประมาณเนี้ย
จริงๆก็ประมาณนี้แหละครับ
เป็นคนปล่อยจอยประมาณนึงค่ะ
ค่ะ คือถ้าเป็นคนที่รักแล้วก็สนิทกันน่ะค่ะแอฟก็
ค่ะ
แอฟก็สบายใจค่ะ คือแอฟไม่ได้ ไม่ได้จะเป็นอย่างงี้ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกอย่างจริง ๆ แล้วแอฟว่าก็เหมือนทุกคนน่ะค่ะ ก็แล้วแต่วาระโอกาส แต่อันนี้ก็คือมันเป็นโอกาสที่ ที่เราทุกคนเหนื่อยกันมาขนาดนี้ ตอนทำแล้วทุกคนก็แบบ เต็มที่กับมันมาก ๆ แล้วก็ ณ วันที่มันจบ เราจบ ปิดด้วย ด้วยความที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรา เรา <chuckles> เราเต็มที่ เรา เราฟิน เราแบบ มันไม่มีอะไรให้เราต้องกังวลน่ะค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ ก็เนาะ ก็ปล่อยจอยค่ะ
เฮฮากัน
แล้วแอฟก็โล่งด้วย คือก่อนหน้าเนี้ยเครียดมาก เพราะว่า พี่สันก็จะเก็บซีนยาก ๆ เอาไว้ ไว้วันไว้วันสุดท้ายก็มี
ถ่ายตอนหลังๆโอ้โห
วันสุดท้ายแอฟมีซีนยากประมาณ สอง ซีนมั้งคะ
ค่ะ
แล้วที่นั่นสุดก็คือ เก็บไว้จนซีนสุดท้ายเลยอะ สุดท้ายที่ปิดกล้องอะแอฟก็รู้สึกแบบ
โล่ง
เครียดมากแล้วพอ พอเอ่อรู้สึกจะวันเสาร์มั้งคะวันเสาร์ซีนสุดท้ายจบแล้วก็ปิดกล้องปุ๊บอาทิตย์ก็เลี้ยงปิดกล้องเลยมันก็เลยแบบ มันโล่งก็เลยเออใช่ค่ะพี่แจ๊คมันต่อเนื่องแล้วมันก็
feel ต่อเนื่องอืม
เอออยากอยาก happy กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องร้องไห้เยอะด้วยแหละนี่ก็อยากยิ้มบ้าง
หลังจากนั้นมีคนชวนไปปาร์ตี้บ่อยไหมครับพี่พี่แอฟ
แต่ว่า
ฮะไม่ไม่
แต่ว่าชีวิตจริงหลายคนก็อาจจะคอมเมนต์แบบว่าเอออยากจะมีเอ่อชายใส่หมวกสีขาวมารับบ้างจังอะไรอย่างเงี้ย
คน เออ
อ๋ออันก็ตามมาแล้วโอกาสเหมือนกันค่ะ
อย่างซีนกระซิบเขากระซิบว่าอะไรนะพี่แอฟค่ะ
เสียงมันดัง
เออเสียง
เอาจริง
เสียง
มันดัง
ตอนนั้น
มันดัง
ไม่ไม่รู้อะไรบ้างเลยอะ
กระซิบบ่อยเหร
กลับก็กี่
<laughs> จำไม่ได้
อคะ
โมงกลับกี่โมง
จำไม่ได้จำไม่ได้เลย
<laughs>
เขาดูแล take care ดีแบบนี้ตลอด
ก็ณตอนนี้ก็ดีค่ะ
นะตอนนี้นะ
เอาไม่ไม่เราก็ต้องก็แบบก็ถ้าพูดกันจริงๆก็คือตอนเนี้ยก็ดีค่ะ
ค่ะ
เขาก็เข้าใจในความเป็นเราอะค่ะ
มีใจฟูไหมครับพี่แจ๊ค
อืม
ได้มีคนมาดูแลอะไรแบบนี้
ก็ดีค่ะจะได้ทิ้งตัวได้
จิตใจมัน
อ๋อก็คือ
อ๋อแล้วก็
ปล่อยจอยเพราะเพราะมีคนคอยดูแล
ปล่อยจอยเพราะอยากทิ้งตัว
อ๋อเออใช่เนาะมันมันต้องระวังตัวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเมื่อกี้ เพราะเมื่อกี้แม่บอกว่าถ้าใน part ของการเป็นนักแสดงเราก็ไว้ใจที่จะปรึกษาเขาและ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใน part ส่วนตัวเราก็ไว้ใจเขา
ใช่ค่ะก็ไว้ใจค่ะไว้ใจในการจะพูดคุยปรึกษาเพราะว่าเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อืมอะไรอะใจเย็นค่ะ
อืม
ไม่ไม่ คือจะเป็นแบบแมนมากๆเป็นแบบ หลักการและเหตุผลจะไม่ emotional เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นตรงๆ
ใช่ใช่
เป็นคน
ก็คือถ้าเปรียบเทียบก็คือ
พอบางทีเรา emotional ก็ก็ไม่ค่อย get อะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะหลายๆครั้งที่เราปล่อยมุกไปเขาก็ไม่ค่อยทันเราเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหม
outing อะค่ะ outing
เอ
อ๋อค่ะ
outing อันนั้นเขา
อ
ค่ะ
ก็งงจริงนะเขาบอก
เออ
<laughs> ซีเรียสไงเป็นคนเป็นคนซีเรียส
จริง อ๋อค่ะสรุปก็คือเออเออนั้นแหละคือน้องน้องคุณฝากมาถามว่าคือเขาห่วงแอปร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มถามถ้าถามแอปว่าห่วงเขากี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เขาฝากมาถาม
เขาแบบว่า
จริงๆก็สัมภาษณ์
ออกตัวก่อน
ใช่เหรอ
เนาะ
ใช่ใช่ใช่วันนั้น
ใช่
เขาบอกว่า
เขาบอกฝากมาถามพี่แอฟแล้วกันว่าห่วงกี่เปอร์เซ็นต์
มีในสัมภาษณ์ไปแอบไปย้อนฟังได้ค่ะ
เออ
<laughs>
ครับที่ตอบได้เลยค่ะ
อะไรนะคะคำถามคืออะไรนะคะ
ถามว่าห่วง
คุณนนท์คุณบอกว่าห่วงห่วงพี่แอฟร้อยเปอร์เซ็น
ห่วงพี่แอฟ
เปอร์เซ็นต์
แล้วคุณแอฟบอกห่วงเขาเท่าไหร่
ต์แล้วพวกพวกเราก็ถามว่าแล้วแล้วพี่แอฟห่วงเรากี่เปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าฝากถามพี่แอฟเอง
พี่แอฟห่วงเขาเท่า เออ
มีสิทธิ์เหรอ
โอ้
อะไรนะ
มีสิทธิ์เหรอ
แม่
โอ้
เดี๋ยวต้องกลับไปถามใหม่อีกแล้วนะ
เหรอ
แจ๊กกะลีนเธอเขินอะ
ไม่ติดคือคือว่า
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์สิเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
เออ
ว่าที่
ว่าที่แฟ
ว่าที่แฟน
น
เนาะ
สถานะนี้ผ่านไหมคะว่าที่แฟน
ก็ไม่รู้
หรือว่ามันไม่ต้องใช้คำว่าที่แล้ว
ค่ะ
ใช้คำว่าแฟนเลย
ไม่ไม่ว่าว่าว่าที่ก็ได้ว่าที่ก็ได้
ว่าที่อยู่ ว่าที่อยู่นะเป็นว่าที่อยู่นะเออแล้วสรุปห่วง
ค่ะ
ห่วงไหมครับ
เขาไหม แล้วสรุปห่วงเขาไหม
สรุปสรุปพี่แอฟห่วงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องถามมงกุลต่อ
ไม่ได้เอาแค่นี้แหละ
เออ
<laughs>
พี่พี่แอฟเวลาดูเออพี่แอฟเวลาดูเขาสัมภาษณ์พี่แอฟได้ดูบ้างไหมเวลาเขาสัมภาษณ์อะครับ
อยากให้ดูมือแม่
ได้ดูค่ะได้ดูค่ะ
พี่แอฟดูแล้วพี่แอฟเขินมาเพราะหลายคนฟังยังเขินเลย
ใช่เวลาสัมภาษณ์เองยังรู้สึก
เราดูเขาให้สัมภาษณ์เราเขินไหม
<laughs> ไม่ได้ เอาจริงๆไม่ไม่ได้เขินแต่รู้สึกลุ้น
ลุ้น
ลุ้นว่า
ลุ้นแล้วก็แบบแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะคือต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกๆคนมากๆเลยค่ะเพราะว่าคือทุกครั้งเลยเขาก็จะบอกว่าแบบทุกคนน่ารักมากๆช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าที่พี่แอฟลุ้นก็คือเพราะมันจะมี keyword สร้างตำนานในแต่ละงาน
ในแต่ละงาน
ใช่ไหมอย่างล่าสุดก็คือว่าที่แฟน
เออ
เออมันจะสร้างตำนานในแต่ละงาน
เขาคิดเองหรือว่าพี่ๆนักข่าวคิด
เขาคิดเอง
อ่ะเขาเป็นคนมีหลักการไงเขาต้องคิดมาจากบ้านแล้วกัน
อ๋อค่ะ
ดังอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เอ
แต่ก็
อ
แต่ก็ไม่ติดใช่ไหมครับพี่แอฟ
เออ
ฮะ
ว่าที่แฟนไม่ติด
โอ้ยนี่ก็ดมยาดม
ให้รู้ว่าไปงานมา
หนูไม่ได้โปรโมท
ให้รู้ว่าไปงานมาให้รู้ว่าไปงานมา
เออ
หนูลุ้นไปกับพี่พี่แอฟไงหนูลุ้นไปกับพี่แอฟไง
เมื่อกี้พี่แอฟบอกแล้วว่า
แต่ได้หมดแล้ว
ก็ได้
ขอขอ
โอ้โหนี่นี่ช่วยหรือว่าอ๋อของฝาก
แม่ยิ้ม
อ่ะครับพี่แอฟนะขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน
ค่ะค่ะได้เลยค่ะยินดี
กับเรื่องดราม่าน้องปีใหม่ที่เกิดขึ้น
เอาที่พี่แอฟสะดวกตอบ
อ๋อได้ได้ได้ว่าไงนะคะ
สั้น
หมายถึงว่า
เรื่องเรื่องเรื่องสนามฟุตบอลนะครับผม
พี่แอฟมีความเห็นกับเรื่องนี้ไหม
ตอบตรงๆได้ไหมคะ คือถ้าตอบตรงๆเลยก็คือแอฟก็ยังรู้สึกว่าแอฟดีใจแล้วรู้สึกว่าเป็นเกียรติที่ปีใหม่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในในน้องที่ได้เข้าไปทำทำหน้าที่ณตรงนั้น และทุกคนก็น่าจะเห็นว่าปีใหม่เขาตั้งใจมากจริงๆค่ะ มากแบบคือเขาฟัง brief ก่อนเลยว่าจะต้องทำอะไรยังไงมีหน้าที่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็เต็มที่ณหน้าที่ตรงนั้นส่วนในเรื่องของการการคัดเลือกใช่ไหมคะเท่าที่ทราบนะคะคือไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างประเทศเขาก็มักจะคัดเลือกจากจากหลายๆกลุ่มคือมันจะมีหลายกลุ่มมากค่ะไม่ว่าจะเป็นเอ่อต้องบอกว่าไงอะน้องๆที่ฝึกนะคะน้องๆที่ฝึกอยู่ในสมาคมฟุตบอลเอ่อก็พูดง่ายๆเหมือนเยาวชนที่เขากำลังจะจะขึ้นมาเป็นนักกีฬาฟุตบอลมืออาชีพเอ่อทั้งลูกหลานนักเตะเพราะนี่ก็ต้องให้เขาเอาคุณพ่อเขาเตะก็ก็ต้องก็เขาก็ต้องเป็นลูกใช่ไหมคะอ่าหรือว่าลูกหลานสปอนเซอร์คือก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทีมจริงๆก็ต้องมีสปอนเซอร์ถูกไหมคะอันนี้อันนี้พูดถึงหลักการทั่วๆไปไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่อย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีหลากหลายกลุ่มค่ะมันไม่ได้มีเพียงแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งค่ะแอฟก็รู้สึกว่าปีก็เป็นหนึ่งในนั้นส่วนแอฟก็แอฟเห็นแอฟติดตามทุกอย่างรับรับรู้คอมเมนต์จากทุกคนนะคะ เอ่อ ส่วนคอมเมนต์ที่บอกว่า เออ หรือน่าจะให้อย่างน้อยเป็นน้องที่สนใจทางด้านกีฬานี้ก็จะเป็นประโยชน์ อยากจะบอกว่าปีใหม่สนใจแล้วก็เตะบอลเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาแอฟ คืออะไรที่เป็นกิจกรรมของโรงเรียนน่ะ แอฟมักจะไม่ค่อยลงรูปโพสต์อะไรพวกเนี้ย เพราะว่าแอฟเกรงใจท่านอื่นๆ คือปีก็เตะฟุตบอลที่โรงเรียน คือที่โรงเรียนเขาก็มีทีมฟุตบอลหญิงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีใหม่ก็เล่นกีฬานี้ด้วยเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าคนอาจจะไม่รู้ก็เลยคิดว่า เอ้าเป็นเด็กผู้หญิงมาแล้วไม่เคยเห็นปีใหม่เตะบอลเลย ก็ทำไมไม่เอาคนที่เขาชอบเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีใหม่ก็ชอบเหมือนกันค่ะ แล้วเขาก็ถึงได้ภูมิใจในหน้าที่ตรงนี้ เพียงแต่ว่าแอฟก็เข้าใจค่ะว่า คือแอฟไม่เคยนำเสนอภาพนั้นออกไปเอง ก็แล้วคนก็คงจะไม่รู้ว่าปีใหม่ชอบเตะบอล เพราะว่าไม่เคย คือจริงๆทุกกีฬาที่ปีใหม่เล่นและแข่งที่โรงเรียนน่ะ แอฟโพสต์น้อยมากๆเลย เพราะว่ายิ่งกีฬาแบบนี้มัน มันติดคนอื่นนึกออกไหมคะ และแอฟไม่สามารถจะไปแบบขออนุญาตทุกๆ แล้วโดยเฉพาะโรงเรียนปีใหม่เขาก็ ก็ค่อนข้างที่จะแบบมันมีเรื่องของสิทธิความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการเปิดเผยหน้าเด็กอะ ถ้าอยากมานั่งแปะสติ๊กเกอร์ทุกหน้ามันก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย แอฟก็รู้สึกว่า เออ แอฟก็ไม่ได้อยากนำเสนอในทุกแง่มุมของลูกในชีวิตส่วนตัวด้วยอะค่ะ คือถ้าเกิดไปเที่ยวเล่นอะไรเป็นบางอันที่เขา แล้วเดี๋ยวนี้เขาโตแล้วด้วย ถ้าเขาบอกโอเคที่ อ้าว คุณแม่โพสต์ได้ก็ถึงโพสต์ แต่ถ้ามีกิจกรรมที่โรงเรียนก็ส่วนใหญ่จะไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้า ถ้าเป็นในเรื่องความสนใจทางด้านกีฬาฟุตบอล แอฟก็ยืนยันว่าปีใหม่เขาก็รักในการเตะฟุตบอลด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแอฟก็เหมือนผู้ปกครองคนอื่นๆว่าเราก็เราไม่ได้ดีใจที่ว่าลูกได้ไปจูงมือแล้วก็ได้ถ่ายรูปนะ แต่มันคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กอะค่ะว่าอุ๊ยเนี่ยเราลงมาสนามแบบมืออาชีพจริงๆเขาเป็นยังไง นักกีฬาอาชีพเขาเป็นยังไง แล้ว แล้วเขาได้แรงบันดาลใจในการที่เขากลับไปฝึกฝนกีฬาต่อไปอะค่ะ ก็ปีใหม่ก็เป็นเหมือนเด็กทุกๆคนทั่วๆไปที่รักกีฬา
อืมแล้วน้องแบบพอกลับมาแบบ
อืม
ดีใจ
อืมเขาดีใจแค่
ภูมิใจ
เรายังไง
ไหนคะ
โอ้
แค่ไหน
บ้าง
โอ้
ปลื้มมากค่ะ ปลื้มตั้งแต่อยู่ที่นู่นแล้ว เขาแบบ แอฟก็แบบแอฟแซวเขาตลอดปี ปีเห็นรูปไหม
อืม
คือ คือแอฟรู้แล้วว่าลูก คือเรารู้จักลูกเราดีอะค่ะ เขาไม่ได้ยิ้มแบบ ยิ้ม ยิ้ม
เขายิ้มไปทั้งนะ
เขายิ้มแบบ เหมือนยิ้มคือแบบ
เออ
อืม ภูมิใจคือ
เออเออ
แต่เก็บอาการ
inner คือแบบภูมิใจภูมิใจ
เออ
ไม่ใช่ ไม่ได้ยิ้มสวยแบบว่า
ยิ้มเก็บอาการ
เออ ยิ้มแบบฉันภูมิใจมากที่ฉันอยู่ตรงนี้ฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ตรงนั้น
แล้วมันก็สร้างแรงบันดาลใจให้เขาไหมคะเพราะว่าทรงเขาก็คือแบบเป็นแบบ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ สร้างแรงบันดาลใจมาก ๆ เลยค่ะในการรักกีฬา แล้วก็โดยเฉพาะโรงเรียนที่เขาอยู่ เขาก็เป็นแนวที่ ที่ให้ทำกิจกรรมในเรื่องกีฬาเยอะมาก ๆ อยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้ว อุ๊ย เขาบอก โอ้ เพื่อน ๆ อะไรทุกคนก็คือแบบ คือแอฟอยากให้เขาเป็น เป็น มีความสุขและความสนใจ แล้วก็ หรือเป็นที่สนใจของเพื่อนในด้านกีฬามัน มันดีกว่าด้านอื่น ๆ อยู่แล้วค่ะ
อืม
แสดงว่าสายนี้
เขาก็แฮปปี
ปีใหม่อะเอามาแน่ นักฟุตบอลสาว
อืมก็รูปร่างก็ได้อยู่
แต่พี่แพี่แอฟโอเคใช่ไหมคะถ้าแบบเขาจะไปเป็นนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะรู้สึกว่าลูกสาว
จริงๆแอฟเปิดได้ทุกทุกด้านเลยค่ะทุก อะไรก็ได้เลยค่ะจะเคยพูดมาตลอดว่าจะเป็นวิชาการดนตรีกีฬาสนใจทางไหนขออย่างเดียวแค่ไปให้สุดแอฟพร้อมสนับสนุนทุกทางค่ะ
แต่พอสุดแล้วเขาก็เปลี่ยนตลอดเลยเนอะ ตั้งแต่เด็กอะ
คือคือแอฟว่า
จนตอนเด็ก
ใช่แอฟว่าแอฟว่าเด็กเปลี่ยนตลอดค่ะเพราะว่าเหมือนเราให้เขาช้อปปิ้งเยอะๆคือตอนเด็กๆปีใหม่เรียนอะไรเยอะกว่านี้อีกเยอะเลยแล้วแล้วเขาก็เริ่มแบบ cut down มาเรื่อยๆ คือณตอนนี้ก็ ฟุตบอลเนี่ยก็คือเล่นที่โรงเรียนแต่ถ้าเล่นส่วนตัวก็จะเป็นเทนนิสอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ที่ที่เล่นอย่างต่อเนื่องมาตลอด